ทุกคนครับเดี๋ยววันนี้จะพามาดู ออมสินเป็นรูปหัวใจนะครับนี่ขั้นตอนแรกก็เอาไม้มาประกบกันแบบนี้ก่อนเลย
นี่เอียงนี่เอียงองศาด้านเดียว
นี่นี่ครับ น่าจะทำยากครับนี่ครับ
นี่เอียงองศาสองด้าน
สองด้าน
สองด้านก็คือมันจะอยู่ ตรงหน้า
อ๋อ
ด้านเดียวมันจะอยู่ตรงตูด
เดี๋ยวให้น้าเขา ยิงให้ดูนะครับ
แต่ไม่มันบ่มีเถี่ย
อันนี้คือ
ด้านข้างบ่มี
จะสาธิตให้ดูคร่าวๆก่อนนะครับทุกคนครับนี่จะเป็น รูปหัวใจ นี่ครับผมเขาจะติดแบบนี้ นี่ครับยิงกันเลยตึ้ม ตึ้ม อันนี้จะเป็นด้านหน้ารูปหัวใจ
มันเป็นด้านหลัง
อันนี้จะเป็น ด้าน ตูดหัวรูปหัวใจ นี่แบบนี้แต่คราวนี้ก็
แล้วก็เขาจะไม่ ตัวนั่นมา
นี่ไหม
เข้าองศา
ลองดูครับ ตอนนี้ไม้ยังไม่ครบครับเดี๋ยวลองเรียงดูก่อนนะครับ นี่เดี๋ยวให้น้าเขาเรียงให้ดูก่อน
มันเป็นไม้ตูทั้ง
นี่ครับคุณเริ่มเป็นรูปเป็นร่างแล้วครับ
มันจะแบบเนี้ย มีแต่ข้างเดียว
ตอนนี้ไม้มันยังไม่ครบนะทุกคนได้แค่ข้างเดียวครับเป็นรูปหัวใจครึ่งดวงนะครับตอนนี้ <laughs> เดี๋ยวลองหาดูก่อนครับ เริ่มละเดี๋ยวลองหาดูก่อนเพราะว่าน้าเขายัง ทำไม้ยังไม่ครบเดี๋ยวนะคุณน่าจะได้อยู่นะครับเดี๋ยวลองเรียงดูก่อน ได้ไหม นี่ครับทุกคนครับผม นี่จะเป็นรูปหัวใจนี่ ก่อน นี่นะครับ รูปหัวใจเราก็ทำนะครับทุกคน นี่ครับ นี่ครับพอเสร็จแล้วเนี่ยแต่เราก็นี่ครับเอา นี่เป็นแบบนี้อันนี้เป็น
ตัดฝาแบบนี้ติด
ตัดฝาแบบนี้แต่ว่าเราก็ทำครึ่ง หนึ่งเพื่อ ไอใส่บานพับเนาะ
แล้วผูกอะไรยาย
นี่นะครับทุกคนครับ นี่ให้ดูกันชัดๆไปเลย มีหลายขนาดอันนี้กี่นิ้ว
มี6 นิ้ว
อ๋อ อันนี้จะเป็นขนาด6นิ้วนะครับนี่6นิ้ว อันเนี้ย
ใน สี่ก็
อันนี้จะเป็น4 นิ้ว
ห้าห้าห้าอยู่เออห้ามี5 นิ้ว
จะเป็น4 นิ้ว
5 นิ้ว
โอเคครับทุกคนเดี๋ยวยังไงเดี๋ยวพรุ่งนี้เดี๋ยวผมมา ถ่ายทำให้ดูอีกทีนะครับตอนที่นะขั้นตอนยิง แล้วก็ อาจจะมาดูมีตัดอะไรด้วยนะครับผมนี่ครับแต่วันนี้เดี๋ยว มาดูนี่ก่อนนี่ครับทุกคน <laughs> รูปหัวใจ นี่นะครับ เป็นรูปหัวใจจะเป็นแบบนี้ นี่ โอเคครับทุกคนครับผมไปแล้วครับผมสวัสดีครับ